การให้ทานอันเป็นอริยะ ธรรมทานเลิศกว่าอามิสทาน ภิกขุทั้งหลาย ทานสองอย่างนี้ คือ อามิสทาน ธรรมทาน ภิกขุทั้งหลาย บรรดาทานสองอย่างนี้ ธรรมทานเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลาย การแจกจ่ายสองอย่างนี้ คือ การแจกจ่ายอามิส การแจกจ่ายธรรม ภิกขุทั้งหลาย บรรดาการแจกจ่ายสองอย่างนี้ การแจกจ่ายธรรมเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลาย การอนุเคราะห์สองอย่างนี้ คือ การอนุเคราะห์ด้วยอามิส การอนุเคราะห์ด้วยธรรม ภิกขุทั้งหลาย บรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ การอนุเคราะห์ด้วยธรรมเป็นเลิศ